ช่วงนี้นะคะกล้วยเป็นเยอะแล้วก็สุกเร็วมากๆค่ะ เพิ่งจะนำมาทำขนมกล้วยนึ่ง เราจะทำในแบบรูปกรวยทานคู่กับเนื้อมะพร้าว เดี๋ยวเพิ่งจะบอกเคล็ดลับในการทำให้เนื้อขนมเหนียวนุ่มอร่อยด้วย เรากล้วยน้ำว้านะคะ แนะนำให้เป็นกล้วยที่สุกงอมนะคะ มันจะหวานหอมอร่อยมากๆ ปอกเปลือกกล้วยให้เรียบร้อย ขยำกล้วยนะคะให้ละเอียดแต่ไม่ต้องถึงขนาดละเอียดมากเตรียมเอาไว้ เรามาทำตัวแป้งใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปตามด้วยแป้งมันสำปะหลังแล้วก็แป้งเท้ายายม่อม เติมเกลือ เอาหัวกะทิลงไปผสมกับตัวแป้งแล้วก็นวดแป้ง แนะนำนะคะ นวดแป้งให้นานหน่อยเนื้อแป้งจะได้เหนียวนุ่มไม่แข็งกระด้าง ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนวดต่อกับตัวแป้ง นวดผสมละลายเข้ากัน เอากล้วยที่เราบดไว้เรียบร้อยแล้วลงไปผสมกับตัวแป้งคนผสมให้เข้ากัน แป้งก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำมะพร้าวขูดกัน เพิ่งจะใช้มะพร้าวเนื้อทึบๆนะคะ ขูดเป็นเส้นๆ เราจะเอาไว้นะคะ ตกแต่งตัวหน้าขนมกล้วย เดี๋ยวเรามาทำกระทงกลวย ตัดใบตองเป็นรูปวงกลม แล้วก็แบ่งครึ่ง เอาใบตองที่เราแบ่งครึ่งแล้วมาพับเป็นกรวย ม้วนให้แน่นหน่อยนะคะ ตัวกรวยมันจะได้ไม่รั่ว แล้วก็กลัดด้วยไม้กลัด กระทงกรวยของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว นำกระทงนะคะไปเสียบในรูรางนึ่ง จากนั้นก็จัดนะคะให้มันแน่นมันจะได้ไม่ล้ม ตักแป้งกล้วยนะคะ ใส่ลงไปค่ะประมาณ3/4ของกรวย แล้วก็เอาตัวมะพร้าวโปะลงไปด้านบน เสร็จเรียบร้อยแล้วเตรียมนำไปนึ่ง ต้มน้ำให้เดือดใช้ไฟแรงนะคะ แล้วก็นำขนมลงไปนึ่ง เราจะใช้เวลาในการนึ่ง 30 นาที ตอนนี้ขนมกล้วยนึ่งของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งพักให้เย็นตัวค่ะ กลิ่นจะหอมมากๆตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูเนื้อขนมกัน ตัวเนื้อขนมนะคะ จะมีสีแดงสวยของเนื้อกล้วย เพราะสูตรนี้นะคะ เพิ่งจะใส่เนื้อกล้วยมากกว่าแป้ง มีความหวานของกล้วย เพราะว่าใส่น้ำตาลไม่ได้เยอะ แป้งมีความเหนียวนุ่มค่ะ ทานคู่กับตัวมะพร้าวที่อยู่ด้านบนบอกได้เลยว่าเข้ากันแล้วก็อร่อยมากๆ เพื่อนๆก็ลองเอาไปทำกินนะคะ หรือว่าจะทำขายก็ได้ค่ะ